ถ้าหมูเด้งจะมาทางเลี้ยงเลี้ยงเตะเตะแบบนี้แล้วก็ มาวัดกันช็อตต่อช็อตไปเลยกับนี่ พี่จ้อนจากสวนสัตว์สงขลา ออกสเต็ปถือบอลมาเดาะเบาๆแบบนี้ เลี้ยงลูกตรงวางขาไม่เทพจริงท่านี้ทำไม่ได้นะท่านี้แหละเลี้ยงไปเลี้ยงอีกยังเลี้ยงอยู่เดาะบอลเข้าไป ตรงอื่นมั่งก็ได้พี่จ้อน เปลี่ยนจุดเดาะอะ พี่จ้อน พี่จ้อน เปลี่ยนไหม เอาไงดี งั้นตัดไปที่หมูเด้งแล้วกัน นี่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 หมูเด้งถึงจะขาสั้นไปหน่อย แต่ไม่ปล่อยให้เป็นอุปสรรค เตะเปิดเกมเบาๆ เคลียร์ให้ฝ่ายตรงข้ามตายใจ ไหน ขอดมหน่อยสิ ดมหน่อย หอมสิท่าหมูเด้งจะเลี้ยงไปยิงประตูเลยไหม ถึงไม่ถึง หมูเด้งกินเฉยเลย เกมจบอย่างไว <sighs> น้องเด้งเล่นแบบนี้ระดับพรีเมียร์ลีกอย่างพี่ไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่าฮัน